คลิปนี้ตัดมาจาก Livestream ของผมจากเพจ Facebook ทุกวันอังคารเวลา สองทุ่ม หากใครอยากฟังสดๆ สามารถไปกดติดตามไว้ได้เลยนะครับ
ทีนี้ ถ้าถามผมว่าเคสเนี้ยมันมีประเด็นตรงไหนที่มันน่าสนใจเนี่ย ผมก็ต้องบอกว่า inferior wall เนี่ยเป็น lead ที่ miss ได้ง่ายที่สุด ง่ายกว่า lead อื่นๆ ถามว่าเพราะอะไร คือปกติแล้วอ่ะเราก็จะเจอกันบ่อยๆ อยู่แค่สอง สอง wall ก็คือ anterior wall กับ inferior wall เป็นสอง wall หลักๆ ที่เราเจอ STEMI ได้บ่อยที่สุด แต่ anterior wall คนไม่ค่อย miss มักจะมา miss inferior wall เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราดูเวลาเรา run EKG ปกติอะครับ voltage ของ limb lead กับ voltage ของ chest lead อะมันไม่เท่ากัน ไม่ว่าคุณจะไปดูของใครก็ตาม lead หนึ่ง สอง สาม เอ วี อาร์ เอ วี แอล เอ วี เอฟ หรือที่เราเรียกว่า limb lead อะมันจะมี voltage ที่เตี้ยกว่า chest lead เสมอ ก็คือ วี หนึ่ง ถึง วี หก หรือ chest lead เนี่ย ยังไงก็ตามไอความสูงของ คิว อาร์ เอส โดยรวมอ่ะมันก็มักจะใหญ่กว่า เพราะฉะนั้นพอ คิว อาร์ เอส amplitude ของ chest lead มันสูง มันก็จะ detect พวก เอส ที elevate ได้ง่าย ในขณะที่กลุ่ม limb lead อ่ะ คิว อาร์ เอส voltage มันเตี้ยกว่า เพราะฉะนั้นเวลาที่ เอส ที มันยก มันก็จะยกในสัดส่วนที่มันน้อยกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็เลยกลายเป็นว่าหลายครั้งอ่ะ คนไข้บางคน baseline amplitude เขาไม่ได้สูงอยู่แล้ว คงเคยเห็นกันบ้างใช่ไหมครับ ในบางคนที่เฮ้ยพอเราทำ EKG มาทำไม voltage มันเตี้ยจังวะ บางทีแบบ lead สอง สาม เอ วี เอฟ เนี่ย คิว อาร์ เอส สูงแค่แบบ สัก ห้า มิล เจ็ด มิล ไอ้กลุ่มพวกเนี้ย เอส ที ยิ่งจะยกน้อย อ่ะของเราเนี่ย คิว อาร์ เอส amplitude เรามันยังแบบ สิบ มิลไง สิบ มิล สิบห้า มิล มันก็ยังแบบพอเห็นชัดๆ แต่ว่า ในหลาย ๆ เคสอ่ะที่ บางอ่ะอย่างเนี้ยคนเนี้ยเราก็เห็นเลยว่าเนี่ย lead หนึ่งอ่ะ amplitude เขาก็เตี้ยประมาณสัก หก มิลใช่ไหม เอ วี แอล คนไข้ก็แค่แบบ ห้า มิล ถ้าเกิดว่า เรา เราให้มาบอกว่าเนี่ย คุณว่า เอ วี แอล เอส ที depressed ไหม ถ้าเกิดว่ามองผ่านๆอ่ะ ผมว่าดูยากมากนะ อันนี้คือเรา bias มาแล้ว เราก็เลยเห็นว่าเฮ้ยมันน่าจะมี เอส ที depressed ก็เรียกว่ามันเป็นมันเป็นสัดส่วนที่มันเกิดขึ้นจาก amplitude ของตัว คิว อาร์ เอส voltage ใครที่ คิว อาร์ เอส ตัวใหญ่ ก็โชคดีไปเห็นง่าย มี เอส ที elevate มี เอส ที depressed แล้วก็ detect ได้ง่าย ใครที่เกิดว่าแบบ เกิดมาแล้ว คิว อาร์ เอส amplitude เตี้ย detect ได้ยาก อันนี้ก็มีโอกาสที่จะ miss เพราะฉะนั้นอยากให้สังเกตกันดีๆ ผมก็เคยพูดไปแล้วเนาะเรื่องการมอง reciprocal change ของ lead สาม กับ เอ วี แอล นะครับ ถ้าเกิดว่าคนไข้มีอาการที่เราสงสัย เอ ซี เอส สงสัย เอ็ม ไอ ให้ pay attention ที่ สอง lead นี้ให้มากๆ เพราะว่ามันต่างกัน หนึ่งร้อยห้าสิบ องศา เพราะฉะนั้นมันจะเกือบเป็นกระจกซึ่งกันและกัน เราจะเห็น reciprocal change ของคู่นี้ได้กว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ anterior wall เนี่ย บางครั้งเราอาจจะไม่เห็น reciprocal change ที่ inferior wall ก็ได้
หากใครชื่นชอบคลิปนี้ ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และคราวหน้าอยากให้ผมพูดเรื่องอะไร ลองคอมเมนต์ลงมาได้เลยนะครับ